สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบ2ตัวบนในชุดที่5ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ20มาครบ2บนผมจะใช้5ชุดนี้เนาะ สำหรับสูตรมาครบ ต่อไปจะเป็นชุดตรงเนาะ เน้นตรงก่อนสรุป สูตรมาครบในชุดที่5ชุดสุดท้ายไม่ใช้สูตร G นะครับ G เอาจะไม่ G2 นะ มันจะเป็น G3 นะตัวนี้เนาะ มันจะเป็น G4 G2 G4 เนาะ ที่มาของตัวเลขนะครับที่มาของสูตร G ก็อย่างนี้นี่คือแม่สูตรนะครับ1 2 3 4ผลจากการคำนวณนะครับถ้า8ตัวยังหลุดก็จะขีดอย่างนี้เนาะ ถ้ายังไม่ถึง8ตัวหลุดเราก็จะปรับตำแหน่งที่หลุดให้มันเข้านั่นเองนะครับ จะไม่ขีดทันทีถ้า8ตัวหลุดจะขีดอย่างนี้เนาะนี่สัญญาณว่า ยืน8ตัวยังหลุด แล้วเข้า ยืน8ตัวแล้วเข้าก็คือ2 3 4นะครับก็จะจับคนทีเดียว3สูตรก็ได้นะครับ ให้ผมจะใช้ แยกสูตรนะครับ5/1ใช้2สูตร G 2 5 7 8 9 0 2 4 5 7 8 5 7 8 9 0 2 4นะครับ สูตร G 4 5 7 8 0 1 2 4 5 7 8 0 1 2 4นั่นเองนะครับ ตัวชนก็จะเป็น0 2 4 5 6 7 8 0 2 4 5 6 7 8จะเป็น0 2 4 5 6 7 8นั่นคือตัวชนเนาะสองสูตรนี้จับชนก่อน จับชน สูตรนี้ ตัวชนก็จะมาจับคู่นะครับจับคู่ คืออยู่ในกลุ่มด้านล่างนั่นเองนะครับ และ 5/2 มันใช้ G3 G4 เนาะ G3 G4 นี้ จับชนก่อนนะครับ จับชนได้5 7 8 0 1 4 5 7 8 0 1 4 5 7 8 0 1 4นะคือตัวชนเนาะ พอจับชนเสร็จก็จะ ได้ตัวชน5 7 8 0 1 4มา จับคู่อีกหนึ่งครั้ง จับคู่เสร็จก็จะอยู่ในกรอบด้านล่างเนาะ ที่การจับคู่ก็ จับแต่ ให้ตัวข้างหน้าวันที่1จับคู่ไปถึงตัวสุดท้ายนั่นเองเนาะ57 58 50 51 54ดังนี้เนาะตามที่ สอนในทุกคลิป นะตอนที่บอกให้ทุกคลิปจับคู่ก็อยู่ในกลุ่มนี้เนาะมาจับข้างบนด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ สูตรชี้ชะตานะสูตรคัด2ตัวบนนะเป็นสูตรแต้ม10หน่วยบนของเรา0 3 6 1 9นะครับสูตรที่1เด่น10หน่วยบนเราจะใช้2สูตร0 1 2 3 4สูตรที่1 2 5 6 8เป็นสูตรที่2นะครับผมจะใช้ ที่1สูตรที่2สูตรที่3นี้นะครับ3สูตรนี้คัด2ตัวบนนั่นเองละครับ0 3 6 1 9เนาะชุดไหนที่บวกกันได้0 3 6 1 9 0 3 6 1 9ก็จุดไว้อย่างนี้เนาะ0 3 6 1 9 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 0 3 6 1 9เนาะ บวกกันแล้วได้0 3 6 1 9แล้วก็จุดไว้อย่างนี้เนาะ0 0 3 6 1 9นี่เอง0 3 6 1 9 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 0 3 6 1 9นั่นเองนะครับ บวกกันใน0 3 6 1 9และ ชุดไหนได้ที่ติด10หน่วยบน0 1 2 3 4ก็จุดไว้เนาะ0 1 2 3 4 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 0 1 2 3 4นะครับ ไม่ติดแล้วก็ผ่านไป0 1 2 3 4ไม่ติดผ่าน0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4 0 1 2 3 4ติดตัวใดตัวหนึ่งจุดไปเลยนะครับไม่ติดผ่านผ่านผ่าน0 1 2 3 4ติด และจุดไหนที่ติด 2568ใน10หน่วยเนาะ2568ตัวใดตัวหนึ่ง1ถึง2ตัวนี้เนาะ2568ก็จุดไว้ดังนี้2568 2568 2 5 6 8 2ติด2เนาะ2568 2568 2568 2568 2568ไม่ติดก็ผ่านเนาะ2568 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 8 2568 2568 2568 5 2568 8 2568เอาละชุดไหนที่ติด2ใน3สูตรไอ้2สูตร2จุด3สูตร จะเป็น3จุดนะครับผมจะให้เด่นสุดสีชมพู3จุดเด่นรองสีเหลือง2จุดนะครับ นั่นเองเอาพิจารณา ก่อนนะครับ พิจารณากันก่อนเลย ผมจะเอาไปเทียบชนอีกหนึ่งครั้งนะ ไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดนะถึงมันจะเยอะตัวแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทุกตัว เอาไปคัดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ หรือใครมีสูตรเป็นของตัวเองนะครับใครมีสูตรไหน ชอบสูตรไหนเอาไปเทียบชนกันก่อนได้นะครับ เอาไปเทียบชน EP ไหนที่ชอบแล้วก็ไปเทียบชนก่อนได้เลยนะครับ จะมาคัดลงให้ชม หา ตัวที่น่าจะมาก่อนๆนะครับ เด่นสุดในแต่ละคลิปคือสีชมพูนะครับ3จุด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 นะครับ3จุด3จุด3จุด3สูตรชน3สูตรนั่นเองนะครับทั้ง3จุดเนาะ ทั้ง3จุดนั่นเอง และเด่นรองเป็น สีเหลืองนะครับ เด่นรองให้เป็นสีเหลือง ลองให้เป็นสีเหลือง ให้สามารถนำไปจับคัดก่อนได้ตามใจชอบเลยนะครับใครมีสูตรหรือชอบ EP ไหน มันจะลงสูตรตรง อีกสัก2สูตรตรงหลักของเรา8ตัวแล้วก็ตรงพิเศษ ก่อนจึงจะ รวมในแผ่นเดียวนะครับรวมเป็นชุดสูตรสรุปผมจะเอาสีชมพูนะชนสีชมพูแล้วก็เอา ในชุดในสุ่มสีเหลืองไปชนในกลุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาลงในแผ่นสุดท้าย ชุดรวมสรุปให้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่20แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย56นะครับแล้วก็กดคำว่า วิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ